คำเตือนนะครับคลิปนี้มีคำหยาบคายใครรับไม่ได้ปิดคลิปไปได้เลยครับผม
แล้วก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Garena Freefire นะครับ ตอนนี้นะครับผมจะมาลงหนึ่งสี่ให้คุณดูนะว่า ผมกรอบแค่ไหนนะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องแบบ โอเคเดี๋ยวเรามาลงหนึ่งสี่เลยนะครับ ไหนแล้วถึงว่าด่านไหนที่มันจะ drop กล่องอ่ะแล้วมัน มันเด้งครับ เดี๋ยวเราลงตรงนี้เลยนะครับผม จุดรวมพลเนี่ย
Head there.
ตอนนี้คือผมไม่ได้ยินเสียงเกมนะเพราะว่าผมเอาไมค์มาเสียบแล้วมันจะไม่ได้ยินเสียงเกม มันจะกลายเป็นว่า นี่แหละไม่มีเสียงเกมเพราะมันคือ ประเภทมันหูฟังนะ
Hot drop. Stay alert.
โอ้โห ความแหลกนี่มันอะไรกันครับทุกคน โคตรเท่โอ้ลงมาเจอ เอ็ มแปดนะทุกคน
Got a gun.
โคตรดีโคตรดี ยู เอ็ม พี โอ้โห โอ้โหแบบนี้จัดหัวสักหน่อยอื้อหือตายครับ เปิดหัวไปหนึ่งเมตรครับทุกคนโคตรตึง แตก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าความแหลกมันจะบังเกิดเมื่อไหร่นะครับ Free Fire อัดตัวเชิงไก่นะครับเชิงตึงเขาไม่เล่นกันหรอกเออ ไม่เล่นมันตกยุคไปแล้วเชิงตึงอ่ะเชิงไก่ดีกว่า โอ้แต่ตอนนี้ผมเจอปืนอะไรอ่ะนั่นน่ะ พีสี่ศูนย์ครับทุกคนโคตรดี โอ้โหแล้วปืนลั่นโอ้โห เฮ้ยเฮียมาโถมนะโอ้โหพี่ โอ้โหโทษก่อนโอ้โหเกือบแตก ว้ายเฮ้ย โอ้ยคือไปแล้วนะครับ ถึงที่จุดฟิว ชั่นด้วยนะจุดฟิวชั่นด้วย
Head there.
เดี๋ยวอัดตัวเชิงไก่เองคนดู ตอนนี้ลงประมาณสามที่ ใช่ปะ น่าจะลงจุดเดียวกับที่ผมลงหรือไม่ก็อาจจะลงแยกนะครับ
Hot drop. Stay alert.
เสียดายอ่ะช่วงนี้ไม่ได้เล่นคอมนะครับแม่ไม่ให้เล่นเสียใจไหม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะลองไปขอดู ลงมาโอ้โหคนได้มีไฟครับหยิบดิกูบอกให้หยิบไอ้สัตว์ เฮ้ยพี่อย่าหนีดิพี่มึงหวังไม่มีเจ็บมาก เจ็บมากครับ โอ้ยตอนนี้คือผมจะต้อง
ผมจะต้องรีบเข้าบ้านก่อน ไม่ไหว ปั๊บ อืมอูซี่ อืม เอ เอ็น ส่วนตัวไม่ค่อยถนัด เอ เอ็น นะครับ มันดึงหัวไม่ขึ้น แล้ว เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ ได้เซียนมันก็ดี โอ้โห โดนเปิดมาแต่โอ้โหสกาฟสามมือ พี่เกมนี้ต้องตึงแน่นอนเลยอ่ะ ลงมาก็เจอสกาฟสามคนโอ้ดี เอาไงดีครับตอนนี้ผมก็คิดว่า สักหน่อยก็แล้วกัน โอเคตอนนี้ผมไม่เจอตำแหน่งของศัตรูเลยนะครับ ไม่รู้หายไปไหนกัน นี่บ้านหลังนี้เหมือนจะถูกกันฟาร์มไปแล้ว แล้วกูจริงๆทับเพื่อโอเคตอนนี้เนี่ยโอ้โหเจ้าคน แตกหนึ่ง
Yes!
ไอ้เชี่ยมันซ้ำไม่โดน
Yes!
โดน
Yes! Come on!
อย่าขึ้นมาชาร์จ เชี่ยมันขึ้นมาชาร์จ โอ้โห แม่งมากันทั้งตี้ โอเคมาตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำการลงที่ไหนดีทุกคน จัดไปเลยผมต้องลงทุกที่นะครับให้มันจบไวที่สุดนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวตัดนานครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้สม่ำเสมอครับ
Hot shot. Stay alert.
โอ้โหเมื่อกี้นี่ทุกคนเห็นไหม อือหือ อีเหี้ยเขาลงมาได้ปืนกูได้กระเป๋าไอ้สัสโอเคตอนนี้เนี่ย โอ้ พี่
Got a gun!
ปั๊บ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 ล้มหนึ่ง แตกหนึ่ง โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย กูขอเป็นชาร์จสักกระบอกหน่อยพี่อุ้ยสวยสองควง โอ้ my gosh โอ้ my gosh เก็บสโคปมา ผมเป็นคนเล่นซองควงไม่เป็นนะครับ นี่เหี้ยไอ้สัส โอ้ย เฮ้ย เอ้ยไม่ไม่อยากตายโอ้โห ปอกปอก ผมเล่นซองควงไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวหกนัดสุดท้าย โดน หนึ่ง ซ้ำดิ ไอ้เหี้ยกูซ้ำไม่โดน เอ้ยเพื่อนมันมาเสริม
I need blue wall.
Double kill.
ใส่ลมหนึ่ง ปั๊บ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 
Triple kill.
แตก แตก จุดที่แต่ จุดที่สามคน เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น กูรอดได้ไง กระสุนสองศูนย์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  ไอ้เหี้ยแหลก อืมนี่ผมคิดอะไรไม่ออกทุกคน ไอ้เหี้ยแล้วโดนอีกอืมไม่เป็นไรทุกคน ผมยังรอด คนอย่างผมมันตายยากทุกคน อย่าตายง่ายไม่ได้นะครับเสียศักดิ์ศรี อย่าปีนเข้าหน้าต่างปีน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  โอ้ปีนเข้าหน้าต่างโอเคตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะต้องรีบขึ้นไป เฮ้ยกูเจออะไรเนี่ยโอ้ ไอ้สัสกูเจออะไรเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ละวันนี่สัส กูมีหนุกด้วยนะ เหี้ยลูกซอง ลูกซองกูใช้ไม่ได้ ตอนนี้ผมใช้ได้แค่อูซี่ทุกคนเอาละเราต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆ โหนสลิงไปดีกว่า สลิงไปได้ไหม เย้ไม่ได้ โอ้ my god โอ้ my god ทำไมเกมนี้เป็นเจ็บจังจัง อย่ายิง อย่านะ ร่วงตกน้ำนะ โอ้ รอดไปได้ไงวะ รอดไปได้ไง ไม่เป็นไรทุกคน อ๋อผมรอดแล้ว ขอละไหว้ละอี สนุกซองสนุกซองสนุกซอง โอเคโอเค โอ้โหเจอคน ผมไม่เปิดดีกว่า เปิดปุ๊บแย่ เฮียแล้วตอนนี้กูเปิดกูเปิดมันมาแล้วมันนอนมาแล้ว มันนอนมาแล้ว มันนอนมาแล้ว โอ้ยพี่พี่ใจเย็นดิผมขอโทษพี่ ผมขอโทษพี่ ไอ้เหี้ยมันเข้าชาร์จ โอ้คนผมมันมาสูง โอ้มันเข้าชาร์จกันกี่ตัวเนี่ยอ้อ โอ้ ไม่เป็นไรทุกคน ก็แค่นี้นะครับใครได้ดูจนจบก็กดติดตามด้วย ไอ้เหี้ยกูฆ่าสามคิวกูลบสิบสองไอ้สัส โคตรกากเกม แค่นี้นะครับไปละ
Por estas cosas me comparo con un hacker. Essa foi fácil.
Double kill. Triple kill. Quadra kill. Dominate. Unstoppable.